สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo 99นะครับนี่ก็ มาอัปเดตกราฟ Bitcoin แล้วก็มีตัวเล็กๆนะครับ บางตัวที่เอาสัญญาณ Dead Cross นะครับ เอามาตักเตือนกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า สัญญาณเนี้ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าตัดปุ๊บนะครับ มันจะลงต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าก่อนที่มันจะลากกันลงมาตัดนะครับ มันได้ลงมาก่อนเป็นเดือนๆแล้ว แต่เราไม่รู้นั่นเองนะครับ สัญญาณ Dead Cross ต่างๆของ Day นะครับ เราก็เดี๋ยวมาคุยกันเนาะก็สำหรับ BTC มันก็มีแหละนะครับ นี่มันอยู่ประมาณค่าเฉลี่ยของ MA 50 อยู่ประมาณ 65,000นะครับแต่จุดตัด Dead Cross อยู่ประมาณ 50,000นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็คือหมายถึงว่ามันเริ่มสถิติมันเริ่มต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยมีการทุบลงมาอีกนะครับ เราจะมารอ short ตอนที่มันตัดแถว 50,000นะครับ เราไป short 50,000 ป่านนั้นถ้าเราไล่ข้างบนนะครับ 50,000 อาจจะเป็นจุด TP เราไปแล้ว อันนี้ก็ในมุมมองแล้วแต่ของมุมมองแต่ละคนนะ ใครที่ใช้ MA อยู่เนาะ ก็ในมุมมองผมนะครับนะ ก็จะ short ตาม Fibo ไม่ได้ short ตาม MA นะครับ ก็เอาไว้ ตั้งหลักตั้งตัวเอาไว้ดูในระยะยาวว่าทิศทางมันชี้ไปทางไหนเนาะ ก็สำหรับ MA ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปคุยกันหลายเรื่องเลยแหละนะครับ เพราะว่ามันจะปิด week ด้วยนะครับ ก็กราฟแรกนะครับ เปิดถึงที่ uptrend แล้วกันเนาะ ก็เป็นกราฟ day นั่นแหละนะครับ ก็เป็นแท่งแบบ HLC นะครับ ก็จะวาง uptrend มานะครับ เราก็จะเห็นว่าจุดปิดนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ มันปิดอยู่ใน uptrend อยู่ตลอดนะครับ แต่จุดสุดท้ายนะครับ คือปิดแล้วยังไม่ลากขึ้นนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 วันละนะครับ ออกข้างมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าออกข้างจนถึงวันโน่นวันพุธพฤหัสศุกร์ คือถ้าออกข้างจนถึงอาทิตย์หน้าแล้วไม่พุ่งขึ้นเนี่ย แสดงว่ามันทำทรงแบบนี้นะ มันคงจะออกข้างไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไป เจอกันใหม่หน้างานนะครับ แบบนี้กราฟหมาไม่แดกนะครับเนาะผมเคยเจออยู่นั่นเซ็งพอสมควรเนี่ยกราฟออกข้างนะครับเนาะก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้หนักเลยนะครับนะไม่ทุบไม่พุ่งนะครับ อนาคตก็อาจจะมีพุ่งได้นะครับ นี่คือระวัง uptrend เสร็จเนี่ย หลุดปุ๊บเนี่ยแล้วมันออกข้างอันนี้มันต้องวัดกันอีกทีนะ เดี๋ยวลองวัดดูเนาะการออกข้าง นะครับ เนี่ยออกข้างเสร็จพุ่งขึ้นต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูมันจะออกข้างไหมถ้ามันไม่ออกข้างเนี่ย 1-2 วันเนี่ยมันต้องไม่ทุบก็ต้องลากขึ้นก่อน นะครับ ไม่ทุบก็ต้องลากขึ้นก่อนเพราะมันชนเนี่ยมันชนปุ๊บเนี่ยไม่ทุบก็ต้องลากขึ้นนะครับนะจะออกข้างแบบ ชิวๆมันก็ไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยวมาดู มุมมองนะครับสำหรับผมอ่ะผมมองว่าถ้าการหลุด uptrend เนี่ยถ้าเอาชัวร์ๆนะครับสำหรับสาย S ไปรอ S แถว 59,296 ก็ได้ ก็คือมันหลุดลงมาแล้วนะครับเนาะแล้วรอให้มันหลุดปุ๊บเนี่ยเราเทรดตอนหลุดก็ตั้ง SL ก็ มันก็ทุบลงไปเลยนะครับนะถ้าไม่ทุบเรา SL ไม่ได้เยอะนะเพราะว่าถ้า SL ตอนหลุดมันจะเทอยู่แล้วนะครับมันเทมีโอกาสตั้ง SL นะมันขึ้นมาก็โดน SL นิดเดียวเองนะครับนะก็จะไม่ตั้งราคากันไว้นะครับก็รอเทรดหน้างานอย่างเดียว future เขาเรียกว่าถ้าเราไม่ว่างอยู่หน้าจอเราไปตั้งไว้เขาไม่เรียกว่า เป็นมุมมองในการเทรด future future ต้องเฝ้านะครับนะถ้าไม่ว่างไม่ต้องเล่นนะครับมันเสี่ยงมากนะครับสำหรับ มุมมองของ future นะถ้ามันเป็น spot ตั้งซื้อไว้นะครับสมมุติจะซื้อแถว 59,000หวังจะไป 80,000 เนี้ยตั้งไว้ถ้าเกิดมันหลุด 59,000 ลงมาเปิดเช้ามาเปิดอีกทีนึงเหลือ 48,000 เนี้ยดอยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความเสี่ยงพวกนี้นะครับเราต้องว่างอยู่กับมันเนาะ ก็ประมาณตื่นเช้ามาก็ เปิดดู Binance นะครับนะ ตกเย็นมากับ Binance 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 นะครับทั้งวันไม่เป็นอันทำอะไรเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับสำหรับมุมมองของกราฟนี้นะครับ Bitcoin นะครับกราฟนี้จะทำมาดูก็คือทีแรกอ่ะมุมมองก็มองว่าเฮ้ย มันขึ้น test รอบนี้อาจจะมีถึง 70,000 อีกรอบนึงนะครับเนาะแต่ว่าชนนะครับชนฐาน 62.5% นะครับฐานนี้ก็คืออยู่ในฐานใหญ่เลยนะครับสำหรับ Fibo โซนนี้ นะครับอยู่ในฐานใหญ่แล้วก็ยังไม่เข้าฐานเล็กนะครับ ยังไม่เข้าฐานเล็กนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหลุดเข้าฐานเล็กก็คือ 59296 ส่วนจุดที่จะไปต่อก็คือสูงกว่า 64687 นะครับปัจจุบันอยู่ประมาณ 61 คือไปไม่ไหวแล้วโดนกดอยู่ประจำนะครับ ไปไม่ไหวแล้วเราก็ไม่ฝืนนะครับนะไม่ฝืนนะครับก็ในมุมมองส่วนตัวนะก็เดี๋ยวมาดูอีกกราฟหนึ่งแล้วกันเนาะก็เป็นกราฟเส้นขาวๆเนี่ยจุด short ของ มุมมองผมทั้งนั้นนะครับก็คือผมจะ short ตามโซนพวกนี้ก็คือโซน Fibo นั้นเลยนะครับ ก็สำหรับแท่งปิดนะครับอันนี้เป็น day เนาะนะครับ day ก็ไม่ดูนะครับจะดู week ก่อนนะครับ week ก็คือ1เลยนะครับแท่งนี้เริ่มต้น จบเมษาแล้วกันเนาะนะครับจบเมษานะครับแต่มันไปอยู่ เขาเรียกว่าไงควบกลางของพฤษภาละ ก็คือปิดเดือนน่ะปิดแดงนะครับ ปิดเดือนคือปิดแดงนะ30เมษาปิดนะครับ30เมษาปิดเลยนะครับปิดแดงก็คือปิดแถว 60,600 นะครับส่วนเปิดวีคมาเนี่ยนะครับสัปดาห์แรกของพฤษภาเนี่ยมันลากขึ้นมาปิดสูงกว่าประมาณปิดประมาณ 64,000นะครับปิดประมาณ 64,000 แต่ต่ำกว่า 64688 ก็คืออยู่ในฐานนี้ละอย่างที่ผมบอกคือถ้ามันปิดต่ำกว่า 64688 นะครับมันจะได้เปรียบมากเพราะว่าเราจะดักที่ 64688 นะครับเพราะว่าถ้าเราดู 64688 นะถ้าดูเป็นกราฟเล็กเป็น day แล้วกันเนาะหลังจากที่มันปิดนะ เราจะมองว่า 64688 เนี่ยพอเรามองว่าตรงนี้มันปิดแล้วมันได้เปรียบปิด week เนี่ยดูนะกี่แท่งเนี่ย1วันนะแท่งละ1วันนะ ถ้าเรา S 1จุดนะถ้าเรา SL ประมาณ 65,000 65,500 เรารอดหมดเลยนะครับเนี่ยได้เปรียบมากนะครับ มันก็จะเป็นข้อได้เปรียบการปิด week ในฐานเนาะต่ำกว่า 6468 นะครับทีนี้พอมันต่ำมาเสร็จเนี่ยนะครับ week นี้นะครับคือทั้ง week ที่มันพุ่งขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่มันมาทิ้งไส้แล้วหนีนะเดี๋ยวมาดูสัปดาห์นี้มันจะหนีไหมนะครับเนาะก็ส่วนใหญ่ที่หนีก็ สังเกตว่ามันจะหนีแถวแถววันอะไร วันจันทร์มันมีจันทร์เดียวนั่นแหละที่หนี เท่าที่ผมดู นะครับ ต่ำกว่า61อ่ะเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันจันทร์เริ่มหนีขึ้นไปแล้ว นะครับจันทร์อังคารเริ่มหนีขึ้นไป นะครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่าหนีผ่านไหมนะครับถ้าหนีไม่ผ่านมีสิทธิ์หลุด uptrend ลงมาด้วยนะ week นี้นะครับ ก็สำหรับมุมมองภาพรวมของ1เดือนเนี่ยนะครับหลังจากที่มันปิดนะครับเป็นจุดกลับตัวดูชัดๆเลยนะแดงแจ๋เลยนะครับก็คือแท่งนี้นะครับเดือนนี้มีสุดเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นแดงแท่งที่2นะครับแล้วก็แท่งที่3ที่4ก็ว่ากันไป นะครับก็ในมุมมองก็ week นี้ก็ถือว่าเป็น week test แล้วกันเนาะ สำหรับจุดที่ปิดนะครับที่ผมพิมพ์ไปหน้าเพจนะครับ ที่ผมพิมพ์ไปหน้าเพจนะก็คือ มุมมองถ้าสมมุติว่า week ปิดต่ำกว่า 59,297 นะครับโอกาสที่คน short แถว 64,000 นะครับ 61,000 เนี่ยก็จะชิวได้นะครับเพราะเวลา test มันจะ test แถว 59,000 ไงนะครับผ่านไม่ผ่านว่ากันอีกทีนึงนะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยผ่านถ้าปิด week นะครับถ้าปิด week ต่ำกว่า 59,000 นะครับแต่ถ้าปิด week ต่ำกว่า 61,992 นะครับ จุด test ก็จะเป็น 61992 เพราะงั้นใคร S ต่ำกว่าจุดนี้มีสิทธิ์โดน SL นะครับไม่รอดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แช่งให้มันหลุด 59,000 นะงานมันจะได้สบายขึ้นนะครับแต่นะครับอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าเกิดมันหนีอย่างทุกแท่งที่ผ่านมานะครับแต่ไม่สามารถปิดสูงกว่า 64,000 ได้ถ้าเกิดแท่งเขียวมหัศจรรย์นะครับใกล้เช้าแล้วอยู่ตีสามแก๊งตีสามมาถึง ลองบ้านแตกสลายขาดเนี้ยนะครับก็คือสูงกว่า 61992 นะครับ จุดที่มันจะ retest ก็คือกลับมา test 61992 เพื่อขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 64618 เหมือนเดิมเลยนะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยแล้วสุดท้ายมันก็ test ไม่ผ่านแบบนี้เราก็ไปรอ S 6468 อันนี้มันออกลูก sideway แล้ว นะครับก็เป็นลูกออกข้างที่ผมบอกนั่นไงนะครับตอนพูดต้นคลิปนะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็จะปวดหัวขึ้นแต่ถ้าเรามุมมองว่า ยังไงคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้า 7 โมงนะครับ มันไม่สามารถสูงกว่า 61992 ได้เราก็ได้เปรียบเพราะหนึ่งเลยก็ 61992 ว่ามีสิทธิ์ที่จะกดมา test เส้น uptrend ตรงนี้นะครับกดมา test 59297 หลุดไม่หลุดก็ว่ากันอาทิตย์หน้านะครับก็คืออาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยวันจันทร์เนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับเนาะก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับมุมมองแท่งปิด นะครับเป็นไรก็ไปดูหลายๆกราฟนะครับ คือกราฟผมเยอะนะครับนะ หลายกราฟจำสูตรไม่ค่อยได้นะครับ ก็สำหรับมุมมองกราฟนี้นะครับ เอาไป HLC แล้วกันเนาะ ก็สำหรับมุมมองกราฟนี้นะใช้เวลา 1 2 3 วัน นะครับอยู่ในฐาน 87 เล็กนะครับซึ่งฐานนี้ก็ อยู่ในโซน ระหว่างที่มันยังไม่หลุด6 59,296 นะครับก็อยู่ระหว่าง 59296 ถึง 64687 นะครับเนาะแต่เป็นฐานย่อยลงมาอีกทีนึงนะครับก็คือตอนนี้3วันมาแล้วยังไม่สามารถทะลุ1 61318 นะครับ นะยังไม่สามารถทะลุตรงนี้ได้แต่ถ้าชน 61318 แล้วเดี๋ยวทุบหลุดก่อนเช้านะครับนะก็อยู่ที่ตอนเช้ามันจะขึ้นมา retest นะครับนะถ้าในฐานพี่โบก็คือ ทุบหลุดแบบนี้นะครับ ปึ๊กแล้วก็ test ถ้าไม่ผ่านลงต่อนะครับนะในมุมมองนี้นะก็คือเป้าหมายแรกนะครับก็จะไป test ทดสอบ 56600 นะครับว่าเฮ้ยไอ้ครั้งก่อนมันรับอยู่ไหมอย่างเงี้ยนะถ้ารับไม่อยู่ก็โน่นเลย new low ก็ประมาณ 53,000ก่อนนะครับเด้งไม่เด้งก็ว่ากันไปหน้างาน นะครับเด้งไม่เด้งก็ว่ากันไปหน้างานเนาะระยะยาวผมก็ยังมองลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า มันจะเจอเขาเรียกว่า เราวาง downtrend ใหญ่ๆไปจนกว่ามันจะ break downtrend ใหญ่เนี่ยค่อยว่ากันนะครับในเรื่องของ long เนาะ นะครับเรื่องของ long ก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับ Bitcoin ในวันนี้ นะครับมาไปดูในเรื่องของ เมื่อกี้พูดถึง MA ไปแล้วเนาะว่า BTC นะครับวันนี้ก็จะเร่งๆเครื่องหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวจะไปพูดเหรียญเล็กสัก 1-2 เหรียญนะครับเพราะว่ามันเกิด dead cross แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็มันจะเป็นสัญญาณว่าเฮ้ยมันเกิด dead cross แล้วตัวเล็กมันเกิดตัวใหญ่มันก็น่าจะมีการทุบเพื่อดึงตัวเล็กลงต่อเนี่ย นะครับ เป็นลางสังหรณ์ประมาณนั้นนะครับไปดูในเรื่องของ RSI นิดนึงเนาะ ก็ week อันตรายนะ เพราะว่าเส้นแดงมันหักเลย นะครับสถิติมันหักลงเลย นะครับ มันจะเกิดอะไรใหญ่ ๆ หรือเปล่านะครับเนาะก็หักมันหักกันทุกเส้นแหละนะครับ แต่รอบนี้คือดิ่งแบบหน้าขมำเลยนะครับเนาะก็คือชนปุ๊บเนี่ยหักเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูเนาะเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ตั้งแต่15,000ยัน70,000มันไม่ใช่ขึ้นนิดเดียวนะขึ้นมา7เท่าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Bitcoin เนาะ ก็ ไปดูเหรียญที่ เกิด Dead Cross แล้วกันนะก็คือจะเป็น ADA นะครับ ก็คือ ADA เนี่ยเกิด Dead Cross 1วันนะครับนี่ นะครับเกิด Dead Cross เรียบร้อยนะเส้น 50 ตัดเส้น 200 นะครับ 50 ตัดเส้น 200 นะครับ คือ ADA เนี่ยนะครับที่ผมเอามาลงคลิปในวันนี้นะครับ ก็คือปฏิวัติ ประวัติเก่านะครับ จุดเนี้ยนะครับ มันเป็นจุดที่ก่อนจะเกิดลูน่านะครับลูน่าหรือเกิด panic ตลาดอะไรต่างๆ ในช่วงนั้น นะครับทำให้มันเทต่อนะครับ ก็คือจุดเนี้ยสร้างดอยเยอะมากนะครับ สร้างดอยเยอะมากขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุด นะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า ในมุมมองของ ADA เนี่ย ถ้าเกิดหลุดอีกรอบหนึ่งเนี่ย บรรลัยนะครับ จะว่าไม่หลุดตรงนี้ก็มันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ในเรื่องของ MA เนี่ย MA เนี่ยพอมันตัดกันขึ้น เส้น MA เนี่ยมันยังอยู่แถว 0.52 นะเพื่อนๆ แต่ปัจจุบันราคาอยู่ประมาณ 0.44 นะครับ มันมีขึ้น test อยู่นะครับ มันมีขึ้น test อยู่ประมาณ 1 ครั้งก็คือ 0.5 นะครับ ขึ้น test 0.5 ก็คือ test เส้น 200 ไปแล้วนะครับ ไม่ได้ test เส้น 50 แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เส้น 200 ถ้าจะ test อีกก็ 0.52 นะครับ ถ้าไต่ขึ้นไปอีกก็น่าจะประมาณแถวๆ 0.52 เนี่ย ประมาณ 0.4952 นะครับ ก็อาจจะเป็นการ test อีกรอบหนึ่งเนี่ย ในจุดนี้ก็มีการ test 0.52 อยู่บ่อยๆ ก่อนที่มันจะหลุดลงนะ ก็คือถ้า ADA เนี่ย ถึงแม้ dead cross มันตัดเนี่ยมันตัดตั้งแต่นี่แล้วนะ ตั้งแต่โซน 0.662 นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุด S ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับนะ ตั้งแต่ต้นปีเลยก็คือตั้งแต่ แถวแถวโซน โซนแถวประมาณ หลังจาก ETF นะครับ ลากกันมาสุดๆ ก็ S กันยาวๆมานะครับ ก็ในมุมมองตรงนี้คือ ADA มันเริ่มทำท่าจบรอบมาแล้วนานแล้วนะครับ พอมันจบเนี่ยเรา S แถวตาม Fibo เราไม่ได้ SMA พอมาถึงจุด MA ก็ TP กันไปแล้ว ถูกต้องไหมนะครับ จุดนี้มันก็ต่ำพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่ 0.74 ลงมา 0.4 ก็ประมาณ 40%ได้ นะครับ 0 ถึง 0.4% ได้นะครับ แล้วก็จุดนี้ก็คือถ้าจะ test นะครับก็ได้ประมาณ 0.5 นะครับ ถ้าเกิด test เส้น 200 ไม่ผ่านก็มีสิทธิ์ที่จะลงไปแถว 0.25 ใหม่นะครับ ก็เหมือนกับว่าไปนับหนึ่งใหม่นะครับ หรือว่า low ต่ำกว่านั้นก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะครับสำหรับ ADA นะครับในมุมมองเนาะ ก็อีกมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ short กับ Discord กันตั้งแต่รายปีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะครับ แล้วก็เลิกตามมันไปเพราะว่าเหรียญอื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจกว่า นะครับ ก็คือ INJ เนาะ INJ เนี่ยตั้งแต่ 46 ดอลนะผมไม่ได้เฝ้ามันมาเลยนะครับเนี่ยไล่กันแถว 46 ดอลนะตั้งแต่เดือน มีนานะครับโซนเดือนมีนาก็คือปลาย 72,000 นะ น่าจะแถวแถว BTC แถวแถว 70,000 นะครับ 70,000 72,000 นะครับ นะก็ลงมาประมาณ 23 นะครับ 23 ดอลคือใน sig นะครับ ใน sig ในห้องสัญญาณผมมองไว้ลงถึงประมาณ 9.9 นะครับ ประมาณนี้เลยแถวแถว 9.9 นะครับ แต่มันลงมาประมาณ 18 ดอลก็ถือว่าลงมาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ขึ้น test นะครับ นี่ก็ขึ้น test ไปรอบหนึ่งละ29 นะครับ ถ้าจะขึ้น test อีกรอบหนึ่งก็แถวแถว 30 นะครับ ก็คือโซน 75%นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่หลุดฐานนี้ นะครับ ถ้าเกิดหลุดฐานนี้นี่แน่นอนเลย 7 ดอลนะครับ ตอนนี้ยังไม่หลุดก็มีสิทธิ์จะขึ้น test อยู่ แต่ถ้ามันหลุดเลยนะครับ ก็มีจุดตามตรงนี้แหละนะครับ 15 เอย7เอยก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ dead cross ตัดกันแล้วนะครับ MA นะ ก็คือว่าตัวนี้ถือว่าหนักมากนะ ปั๊มมันมาหนักมากนะครับ ก็ ถือว่า ขึ้นมาสูงพอสมควรนะมันไต่มาตั้งแต่1ดอลนะเพื่อนๆมาถึง46ดอลนะ ถือว่าขึ้นมา46เท่าได้นะครับ ก็หลายๆตัวนะที่มันเกิดสัญญาณ dead cross นะให้ระวังไว้ก่อนครับถึง dead cross มันจะไม่ลงตอนนี้แต่ ถ้ามันขึ้น test เส้น MA 200 แล้วไม่ผ่านมันจะลงต่อหลังจากนั้นนะครับ คือมันจะมีทั้งเนี่ย OP ก็ยังตัดกันลงนะครับ ดอทตัดไหมดอทไม่ตัดนะครับลิงก์ก็ตัดลงนะครับลิงก์ตัดลง LC ตัดไหม LC ยังนะครับโซล่ะ โซก็ยังนะครับ BCS ก็ยังนะครับ อ๋อ Ethereum ก็ยังนะครับ ตัวที่ dead cross ตัดเนี่ยส่วนใหญ่มีไม่กี่ตัวเป็นตัวเก่าๆที่ขึ้นมาก่อนชาวบ้านเขา นะครับ ไม่มีตัวไหนตัดละก็มีประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ที่ตัดกันลงนะครับ ก็ ระมัดระวังตัวด้วย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสัญญาณที่เคยขึ้นไปก่อนชาวบ้านเขานะครับ ขึ้นไปก่อนชาวบ้านเขาแล้วก็มันตัดลงนะครับนะในมุมมอง BTC ก็ ท้ายที่สุดในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ BTC เนี่ย มันน่าสงสัยตรงที่ว่าก่อนจะปิดวีคมันไม่มีแรงซื้อขึ้นไปเลย ไม่ลากขึ้นต่อ แล้วก็ ในมุมมองผมตอนนี้ก็คือ 30% มีโอกาสออกข้าง ถ้าออกข้างแบบนี้ปวดหัวนะครับนะก็ต้องไปลุ้นเอาหน้างานนะครับ แต่อีก 70% นี่มีโอกาสหลุดลงนะครับ ส่วนเด้งขึ้นเนี่ย ผมยังไม่ให้เพราะว่าวันรอมาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ มันยังไม่กลับไปนะครับ มันยังไม่กลับไปแบบนี้อันตรายนะ ก็คือไม่ลุ้นขึ้นนะครับ ยังไม่ลุ้นขึ้น ในมุมมองว่ารอแช่งลงอย่างเดียวนะ ก็พยายาม SL ด้วยเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้เทรดตามแบบไม่มี SL เนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ